น้องกระรอกในมหาลัยแห่งชาติไต้หวัน ไทต้าหรือ เอ็น ที ยู ขนาดน้องจะมีลักษณะอ้วนท้วนสมบูรณ์ ปีนต้นปาล์ม ตุกติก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  โอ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 ตุบฮึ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 บหูหางฟูมาก โอ้ ป้องแบว หางแล้วน่ะ <laughs> ใหญ่เวอร์มาก อีกมุมหนึ่ง หาอะไรกินน่ะ มันจะเป็นลูกไม้อะไรสักอย่าง ดุบดุบดุบ ตอนนี้มีสามตัวนะ ตัวที่สอง กินอะไรอะ เงียบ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 อ๋อ หน้าหนาว ลมแรง พรึง อันนี้ ต้นไม้หน้าหอพักในฤดูหนาว